สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ วันนี้ stat +6นะพี่ เดี๋ยวผมจะค่อยๆให้ดูไปเรื่อยๆนะ คือมันบวกแค่นี้นะ อันเนี้ย ผมให้ดูก่อน อันนี้นะ ลงทะเบียน 95% ผมต้องตีล่อไหม ต้องตีล่อไหม มันใช้สูตร มันใช้ตีล่อได้ใช่ไหม มันใช้แต้มล่อได้ใช่ไหม มันเหมือนตีประดับปกติเลยใช่ไหมอ๋อโอเค เออ งั้นผมถามก่อน เพราะว่าที่ผมต้องถามอะพี่ เพราะว่าผมไม่เคยเล่น patch นี้เลยนะ ผมถึงต้องถามก่อน ถ้าหินราคาเนี้ย หินแพ็คราคาเนี้ยผมซื้อเล่นได้นะ เพราะว่าผมขี้เกียจไปนั่งซื้อแบบหินแบบเยอะๆอะ เดี๋ยวผมจะให้ดู stat ทีละอัน อันนี้+2นะ อันนี้+2อันนี้+3 +3นะครับ อ่ะ อันนี้+4 +4นะ ไอสัตว์ดาบก็ติดดีดีวันนี้ ดาบมึงก็ติดดีเกิน ไอวันที่ไม่อยากให้ติดอ่ะ ไอเฮียแม่งไม่ติด ไอสัตว์ อันนี้+5นะครับ อันนี้+5นะ มันคือมันต้องตีขั้นต่ำบวกเท่าไหร่วะพี่ มันมี save ไหม ผมถามก่อนว่ามันมี save ไหม แบบว่ามันจะไม่ลด ที่ save คือการแตก RM ไม่มี โอเค ไม่มี save แตกก็เจ็บแตกคือเจาะใหม่และตีใหม่ถูกต้องไหม โอเค รับทราบครับสำหรับข้อมูลขอบคุณมากพี่ คือผมถามไว้ก่อนนะ เพราะว่าผมไม่เคยเล่น patch นี้เลยไอ้เหี้ยดาบก็ติดดีเกิน อ๋อ ถ้าตีแหวนได้ attack โอเค พี่ขอบคุณมากนะครับ ประเด็นคือดาบแม่งติดดีชิบหายเลย ตอนนี้ไอ้เหี้ยดาบแม่งติดดีชิบหาย72เหรอ โอเค อันนี้+6นะครับ +6ไอสัตว์ดาบไปเล่มหนึ่ง อันนี้คือเราต้องเริ่มตีใหม่ถูกต้องไหม พอมันหายไปแบบนี้แล้วคือมันก็จะกลายกลับมาเป็นไม่บวกถูกป่ะ อ่ะโอเค งั้นผม get แล้ว เมื่อกี้เราเห็นไปแล้วใช่ไหมว่าตีประดับอันนี้มันได้ stat อะไรบ้าง อ่ะงั้นผมล็อกอันนี้ก่อนนะ แล้วผมซื้อหิน เมื่อกี้พี่เห็น stat กำไรไปแล้วนะ +6อ่ะ เห็น stat กำไรไปแล้วใช่ไหม รอบนี้ผมจะแลกผสานแหวนนะ ไอ้เหี้ยของเต็มได้ไงวะ แล้วก็ซื้ออันนี้ ต่อไปจะเป็นแหวนเนาะโอเคแหวนคุมสร้อยหูกำไลจากแรงไปเบาตีมอนนะโอเคครับแหวนคุมใช่ไหมงั้นผมทำแหวนก่อนแหวนเราควรทำแหวน cri damage ถูกเปล่าเราตีแหวน cri damage 2มันจะคุ้มที่สุดถูกต้องปะตีแหวน Tyrant เหรอไม่อีกหน่อยเขาไม่ใส่ไปเขาไม่ไปใส่เทมปัสเหรอพี่อ๋อตี cri +2เพราะ+3ยังไม่เข้าโอเคงั้นผมลองดูให้แล้วกันนะตอนนี้แหวนมันเป็น+1แล้วนะเดี๋ยวผมจะให้ดู stat นะ อันนี้นะมันจะได้ Attack All Attack เพิ่มขึ้นมาเห็นป่ะ กดอัปเกรด แล้วก็ตีเก็บแต้ม อันนี้+2นะครับ อันนี้+3นะ+4ยังแตกไอ้เหี้ย ผมกำลังคิดอยู่ว่าหรือผมไปตีผ้าคลุมดีวะแหวนเพราะเจาะแพงตีอย่างอื่นไม่คุ้มป่ะเดี๋ยวผมลองดูอีกทีเดี๋ยวผมลองดู เป็นที่สอง อันนี้ผมทำให้ดูเพื่อจะได้ ประกอบการตัดสินใจของพวกพี่ๆแล้วกันนะ แล้วใส่พร้อมแหวน birthday แหวนไทยแลนด์ใช่ไหมเดี๋ยวผมขอลองอันนี้ก่อนพี่ สรุปกลายเป็นผมต้องเป็นคนเป็นหนูลองยาให้ใช่ไหมวะเนี่ยฮะได้ผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะหินเต็มว่ะแป๊บนึงคือช่องผมแม่งเต็มไอ้เหี้ย ไทยแลนด์ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวลองให้ดูก็ได้อะไทยแลนด์อยู่ไหนวะ โอเคแหวนไทยแลนด์ เดี๋ยวผมให้ดู stat นะ All Attack 5น่าจะเหมือนกันป่ะ stat มันเหมือนกัน จากครึ่งล้านแล้วนะฮะตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นเร็วมากไม่เป็นไรพี่ เดี๋ยวลองดูคือลองให้รู้เลยอันเนี้ยอ๋อแหวนเหมือนกันหมดโอเคไม่ผมจะได้รู้ไงว่า stat มันเป็นไงบ้างผมอยากลองผ้าคลุมดูอีกอันหนึ่งนะแต่เดี๋ยวช่างมันเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนติดอันไหนก็ใส่อันนั้น+7เดี๋ยวลองดูพี่ถ้ามันไม่ติดก็พอแค่นั้นเองนะรอซื้อเอาดีกว่า มันไม่มีอะไรยากไปกว่าที่เราจะไปทำงานแล้วก็เอาเงินมาซื้อเอาดีกว่าใครอยากตีก็ตีอันนี้คือผมลองให้พวกพี่ๆเขาดูแบบว่าเผื่อเขาจะได้ไปตัดสินใจเอาเนาะว่าเขาจะทำหรือว่ารอซื้อนะครับกินขาวหมดผมก็ยังติดใช้ขาวแพ็คอยู่ดีว่ะไอ้เหี้ย มันไม่ลกช่องอ่ะ กูตีแหวนกูไม่ได้ตีดาบเฮ้ยเอ้ยหงุดหงิดเลย ไอสัตว์ตอนจะตีดาบไม่ติดอย่างนี้มั่งวะเย็ดเป็ดทำไมก้าวร้าวจัง <laughs> พี่ลี่สวัสดีครับ พี่ลี่สวัสดี เฮียแม่งมันเป็นอะไรวะไอของหลักแม่งไม่ติดแม่งไอเฮียตีของรองอ่ะแม่งติดจังเลยพอเราจะตีดาบนะเว้ยวันไหนที่ตั้งใจตีดาบนะเว้ยไม่ติดนะไอสัตว์วันนี้กูตั้งใจตีแหวนดาบติดไอเฮียเกมมึงเล่นกูแล้วไอสัตว์เหลี่ยมเยอะเหลือเกินไอ้เหี้ยวันไหนที่ตั้งใจตีดาบนะไม่ติดหรอก ตีดาบผมจะเอาแหวนพี่ ผมจะเอาแหวนเผื่อพี่ไม่รู้ผมจะตีแหวน งัดหน้าแม่งไอ้สัตว์กูจะตีแหวนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยติดเข้าไปไอ้สัตว์ซื้อดาบเพิ่มอีกเย็ดเป็ด ไอ้ตอนตีดาบมึงไม่ติดอย่างนี้มั่งไอ้เหี้ย ราคาประดับแพงก็รอบนี้ก็หินก็กำลังราคาดีครับพี่ แหวนบวก5นะครับ stat ตามนี้นะพี่นะแหวนตีแตกไม่หายครับแต่ว่ามันจะ ต้องให้เราเจาะใหม่พี่ อันนี้ stat บวก6นะครับ อันนี้ stat บวก6นะ พี่ตีดาบใช่ไหม15วันคลิกตลอดเลย <laughs> ปวดหัวเลย อันนี้ stat บวก7นะครับ HBD Ring work กว่าไหมวะหรือมันแรงตรง Attack All Attack 65 วะผมกำลังสงสัยอยู่ว่ามันแรงตรง Attack 65 เหรอเดี๋ยวผมพี่ดู rate การติดเห็นปะ อ๋อมันได้รวมๆใช่ไหม ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าพี่เห็น stat ผ้าคลุมกันยังอันนี้คือ stat เริ่มของผ้าคลุมนะ พี่เห็นไหม ไม่คืออันเนี้ยผมจะทำให้พี่พวกพี่ๆดูแล้วก็ตัดสินใจเอานะครับไม่คือผมจะทำให้มันหลากหลายขึ้นเพราะว่าคือพี่บางคนเขาไม่มีงบใช่ไหมจะได้ให้พี่ตัดสินใจได้ว่าพี่ควรจะทำอันไหนก่อนโอเคไหม ผมไม่ได้เอาเงิน ผมไม่อยากเอาเงินไปโยนทิ้งแล้วมันไม่มีประโยชน์นะพี่เข้าใจใช่ปะคืออย่างน้อยๆอ่ะเรากดปลด Chaos มาพี่อันนึงอ่ะค่าหินอ่ะตอนนี้หินมันเม็ดละ350 350 200 เม็ดพี่ลองตีราคาดูว่า350 200 เม็ดอ่ะมันเท่าไหร่แล้วกว่าจะปลดได้ชิ้นหนึ่งอ่ะมัน70,000เพชรนะพี่70,000เพชรซึ่งถ้า70,000เพชรอ่ะแล้วมันไม่ได้คอนเทนต์อะไรที่มันเป็นประโยชน์กับพวกพี่เลยอ่ะผมก็ไม่อยากทำนะ อันนี้คือผมมาปลดให้ดูว่าไอ้เฉลี่ยแล้วอ่ะเวลาเราปลดมาตอนแรกมันจะได้ stat อะไรบ้างแล้วเดี๋ยวผมจะตีบวกให้ดูว่ามันขึ้นอะไรบ้างโอเคไหมอย่างน้อยๆมันก็ยังได้ประโยชน์นะพี่นะ อันนี้คือ stat บวก2นะครับ stat บวก2นะ พวกพี่จะได้ไปตัดสินใจกันถูกว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยกูมีงบแค่นี้กูจะปลดตีอะไรก่อนดี อันนี้คือบวก3นะครับ ผ้าคลุมจะเป็นค่าโจมตีล้วนมีป้องกันบางส่วนเป็นค่า ignore resist ครับ ใช้ในวอลขอบคุณมากนะพี่สำหรับข้อมูลนะ อันนี้บวก4นะครับ บวก4มันจะขึ้นมาเป็นอันนี้แล้วนะ คือผมก็ไม่รู้ว่ามันจะตีสูงสุดได้เท่าไหร่พี่เข้าใจผมใช่ไหมแต่ผมก็พยายามจะตีให้มันเนี่ยอย่างบวก6บวก7เงี้ยผมก็จะใส่แล้ว เพราะว่าของมันก็มีราคาเนาะ หินขาวหมด โอเคถ้างบน้อยทำแค่บวก5พอผมก็ว่าจะทำบวก5ผ้าคลุมใช่ไหมก็ได้พี่ผ้าคลุมได้ครับเดี๋ยวผมลองตีดูถ้ามันติดนะพี่นะผมก็ไม่รู้ว่าผมจะตีติดหรือเปล่านะ ต้องบอกแบบนี้ก่อน เนี่ยเห็นป่ะมันไม่ติดแล้ว นะมาติดแหวนบวก7 2อัน ก็นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่จะทำ Chaos Converter นะครับก็สงสัยว่า Shiny Jewel นะครับ of Nick นี้หามาจากไหน Shiny Jewel of Nick นะครับได้มาจากแลกจาก NPC นะครับ Event NPC ยุ้ยนะตรงนี้นะครับที่ Buddy Eye นะครับกดที่ปราสาทพลัง Chaos นะครับแล้วก็เปิดอันนี้นะครับก็จะใช้หิน Chaos Core นะครับ200 เม็ดในการแลกเนาะพอเรามี Chaos Core แล้วนะครับก็สามารถเอามาแลกได้ที่นี่เลยนะครับพอเราแลกอันนี้เสร็จปุ๊บเราก็กดเข้าที่ร้านค้าหรือว่าซื้อที่ร้านค้าปกติก็ได้นะครับเนาะ ก็สามารถเอามาแลกอันนี้ได้นะครับแล้วก็ใช้เงินด้วยนะครับ 20M เพียงเท่านี้นะครับสามารถปลดตีบวกประดับได้แล้วนะครับถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์หรือว่ามีสาระหรือว่าทำให้เพื่อนๆรู้สึกว่าสนุกขึ้นก็รบกวนกดไลค์แล้วก็กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ก็จะขอบคุณมากนะครับไว้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับกับผม SnowFayp ไว้เจอกันนะครับบ๊ายบาย
1, 2, 3, 4.